คำเตือน คำทำนายนี้คือวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขซึ่งทำนายจากเลขวันเดือนปีเกิดโดยอาจารย์วิสาระประนมกร ได้พยากรณ์สถานการณ์โลกการเมืองชนชั้นนำและลูกศิษย์มาแล้วนับแสนคนกว่า 60 ปีที่ผ่านมา
จะขออนุญาตถามดวงคุณหญิงพจมานค่ะอาจารย์แม่ยี่สิบสองพฤศจิกาสองสี่เก้าเก้าค่ะ
อายุตอนนี้ก็คือหกสิบสี่ถูกไหมคะ
ค่ะ
หกสิบสี่ปีนี้ดูเหมือนนะจะกุ้มใจมากเลย เหมือนกับถูกต้อนให้จนมุมเลยนะ
ค่ะ
ปีนี้ดูเหมือนทุกอย่างมาลงตัวแต่ก็ยังไม่มีจุดจะเริ่มต้น พยายามหาทางออก แต่ดูเหมือนทางออกอยู่ท่ามกลางปัญหา เดือนนี้เดือนกันยานะคะ เดือนกันยานี่ดวงนะ ก็ตกเลขสิบสามพระเยซูตกศัตรูจะเป็นเดือนที่ไม่สงบหนักอกหนักใจมากๆเลย เป็นเดือนที่ขัดข้องนะ แต่มาดูภาพรวมของคุณหญิงบอกเลยนะคุณหญิงนี่นะ ใจดีจริงใจ
ค่ะ
จริงใจทั้งคำพูดพูดอะไรก็พูดออกจากใจจริงยึดถือได้เป็นดวงที่ทรงอำนาจมาก
อืม อืม ค่ะ
มีอำนาจมากเลย
อ๋อ
ถ้าถามอะไรอีกคะ
นี่เพิ่งเห็นมีข่าวไปค่ะคุณหญิงพจมานกราบนี้จริงใจหรือจริงโจ้คะอาจารย์แม่อ๋อจริงใจนะคะ
จริงใจค่ะ ค่ะ เพราะเขาก็ถูกดวงกับในหลวงเรานะ
อ๋อค่ะ
เขาก็นับถือเขาจริงใจค่ะ จริงใจ
ฝ่ายสำนักข่าววิเคราะห์กันหลายต่างๆนานามากเลยกราบนี้ยังไงซ่อนอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าไม่มี
ไม่ค่ะ จริงใจ
อ๋อจริงใจค่ะ
จริงใจ พอหมดที่พึ่งแล้วเขาฉลาดเขาคิดยังไงเขาจะทำยังไงเขาคิดออกเพราะเขาฉลาดเขาเป็นคนที่ทรงพลังทรงอำนาจ
อืมอืม ค่ะอ๋อ
ทรงทรงพลังแล้วก็ทรงอำนาจมาก จริงใจใจดี
ค่ะ แล้วภายใต้ความคิดของคุณหญิงพจมานค่ะเกิดอะไรขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้อะคะ
เอ่อปีนี้อายุหกสิบสี่ตกเลขหลังร้ายเลขสิบสามพระเยซู เขาบอกจะสูญเสียความเชื่อมั่นจะกุ้มใจมากนะคะอ่าจะอยู่ท่ามกลางปัญหาสิ่งที่เขาคิดเขาหวังเอาไว้นะทุกอย่างมันกลับตาลปัดหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยไม่มีจุดจะเริ่มต้น ก็เลยอยู่ท่ามกลางปัญหาเป็นปัญหาที่กดดัน
อ๋อ ค่ะ
พอเดือนนี้กดอ่ากดดันสุดๆแล้วนะกดกดดันตั้งแต่เดือนโน้นแล้วนะเดี๋ยวนะ ตั้งแต่พฤษภาละ
ค่ะอ๋อ
พฤษภามิถุนานะคะกดดันมาตั้งแต่เดือนนั้นนะเดือนนี้ก็กดดันสุดๆพอสุดๆแล้วจะทำยังไงทางออก
อ๋อ
เข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาผู้ใหญ่สำเร็จไม่สำเร็จ
อ๋อ ค่ะผู้ใหญ่เมตตาใช่ไหมคะ
เมตตา
อ๋อ
ถูกดวงกัน
ค่ะแล้วท่านคุณหญิงพจมานจะสบายใจไปนานไหมคะ
เออคือท่านแก้ไขปัญหาเราท่านก็สบายใจไง
ค่ะอ๋อ
เพราะปกติคนนี้จะพูดตามตัวเรียกก็นะใจเป็นสุขนะ
อ๋อค่ะ
ใจดีจริงใจนะใครจะบอกกลับนี่กลับมีเล่ห์เหลี่ยมหรือมีปัญหาเปล่ากลับ
ค่ะ
อ่าจากใจจริง
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วถ้า
พี่ชื่นชมมากเลยนะชื่นชมคุณหญิงมากเลย
ค่ะ อ่าคุณหญิงเป็นคนที่ดวงดีเลยนะคะ
ดวงดีใจดีจริงใจทรงพลังทรงอำนาจ
อืม
สุขุมลุ่มลึก
ค่ะนี่ต้องเชื่อเลยนะคะถ้าอาจารย์แม่ทักแบบนี้คือไม่มีพลาด
ค่ะ ค่ะ พูดตามตัวเลข
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะอาจารย์แม
ค่ะ
่